เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาขยะไปทิ้ง
ทิ้งขยะ
โอ้แม่งไอ้เหี้ย แล้วมึงทิ้งขยะตอนเช้าไม่ได้เหรอรถขยะมาตอนเช้าไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ไหนวะทิ้ง
ไม่ใช่หลังร้านกูนึกว่า ซ่องโจรเลย
ว้ายไอ้เหี้ยกูลื่นกล้วย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ใคร
คุณทำให้ฉันกลัวไอ้เหี้ยขอทานไอ้เหี้ย
ขอทานหรือเปล่า
homeless ยังไงก็ตามคุณต้องออกจากที่นี่เอ้า ไปไล่เขาอีกแล้วคนไร้บ้านว้าวคุณต้องกล้าที่จะทำงานที่นี่ในเวลากลางคืนแบบนี้โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบูมเป็นไร
ขยะไปไหนวะ
บูมเป็นไร
ทิ้งขยะทิ้งขยะต่อครับพี่ทิ้งขยะต่อ
ถังขยะ เหลือขยะเหลือสามขยะเหลือสาม
ไปทิ้งดิ
กูว่าเริ่มมีลางแล้วกูว่าเริ่มมีลางสังหรณ์แปลกๆละ
หายไปเลย
เฮ้ยมึงไปไหนกันนะเหลืออันเดียวแล้วมึงมาดูกูก่อน
ผมรอปิดร้านเลยครับ
โอ้โหรอปิดร้าน
เคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์
โอ้โหเคาน์เตอร์หาย
เร็วครับคนนี้ครับเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยอันสุดท้ายแล้วกูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย3 2 1ฮึบอุ้ยเหี้ยไม่มี ไม่มีไม่มีคนไร้บ้านเป็นคนแปลกจริงๆ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวก็ถึงเวลาหมดแล้วอ๋อจะเปลี่ยนกะแล้วจะจบแล้วเนี่ย อุ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์ตกใจ
หาย
เชี่ยอะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
อ้า
รถเกย์ รถเกย์รถเกย์
ไอ้เหี้ย เอาคืนสอง
คืนที่สอง
ไอ้เหี้ย
รถเกย์
รถไม่เกกันโอ้ยเราฟังเสียง
โอ้เสียงดิรถเกย์
เหี้ย
คืนนี้มันต้องมีอะไรแปลกแน่นอน
รถโคตรเกย์อะ
อะไรเนี่ย
เวลาสะอาด อีกหนึ่งคืนโอ้คืนใหม่โอ้รอบนี้มีน้ำว่ะใครทำน้ำหกวะเนี่ย น้ำแตก
แตกครับ
เราบริการลูกค้าครับลูกค้ามาจะเข้า
เฮ้ยมาแล้วรถมาแล้ว เสียงรถมาแล้ว
ขี่รถนี่มาเลยวะ10 ล้อ
ขี่รถโคตรเร็ว
น่าจะรวยแน่
ตอนรับเอง
โอเคโอเค
นี่ครับคุณครับ
เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยคนรวยเสียโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเสียโอ้ยผู้จัดการไอ้เหี้ยผู้จัดการ
เตีย
รู้ไหมฉันคือใครเฮ้ยผู้จัดการวะอืม คุณเป็นผู้จัดการใช่ไหม โอ้โหห้อยห้อยสร้อยชื่อว่าบอสขนาดนั้นกูคงไม่รู้หรอกมั้ง คุณรู้ไหม
คนไม่เติม แล้วน้ำอะไรนักหนาวะน่ะ ใครมาแตกใส่แถวนี้ ใครมาแตกใส่มาเนี่ย
บาซูก้า
มีบาซูก้าด้วยไอ้เหี้ยบาซูก้าตั้งกี่ร้อย ไอ้นี่ไม่รู้
แม่งขี่รถออกมา
ไอ้เหี้ยหัวหน้านี่แม่งขี้บ่นชิบหาย ทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องมา
แล้วมึงไม่เยี่ยม
ใครมาวะนะใครมาวะ
เหี้ย
โดน
โอ้ย
มาเฟีย
ไอ้เหี้ยมาเฟีย เฮ้ยเด็กชายมันแย่เหรอคืออะไรวะมันแย่เหรอ โอ้โจเนี่ยเออฉันไม่ใช่เด็ก ไอ้เหี้ย พวกหน้าพวกตาเลย อาจจะหลอกลวงฉันเถอะ
โอ้
อะไรโอ้ยไฟไหม้
อุ้ยไป ไม่
ไอ้เหี้ยใครมาวางเพลิงวะเนี่ย ต้องดับไฟต้องดับไฟต้องดับไฟ
แป๊บนึงนะ
ที่ดับไฟอยู่นี่ ไอ้เหี้ยที่ดับไฟ ไอ้เหี้ย
เข้ามาเฟียแน่นอนเลยแม่
ดับไฟดับไฟดับไฟ ไอ้เหี้ย อยู่ดีแม่งก็ไหม้ ไอ้ควยเนื้อ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เด็กเหี้ยไอ้สัส
โอ้ย
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ประตู ประตู
ปิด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 ประตูปิดประตูปิดประตูสวย
เด็ก
ไอ้เหี้ยไอ้
เด็ก แม่
ตกใจหมดเลย
กูไม่ออกไปข้างนอกแล้วไอ้
เหี้ย กูทำดับเพลิงตีแน่ๆนะกูบอกเลยถ้ามึงเข้ามา ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยฮูลุกลิง ต้องไปดูที่หน้าต่างว่ามีใครมองมา ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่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 กูต้องมาดูนี่
เป็นไฟบัง
มันจะหายไปใช่ไหมอุ้ยอุ้ย
นี่ เหี้ย
อะไร
มาเข้าร้านกูได้นะ
เฮ้ยใจเย็นบูม
ปืนแม่งยิงได้ไหม
อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ชิบหายแล้วหนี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 เอาตัวรอดเอาตัวรอด
ไฟดับ
ในห้องนี้ในห้องนี้
มันบอกว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ reset ไฟ reset ไฟ reset ไฟที่อยู่ด้านหลังร้าน
นี่ โอ้ย ไม่ปรับบั๊กก็ไม่ได้
เหี้ย เหี้ย แก้ไขอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่ตาย ว้ายเหี้ยตกใจ ว้าย
โอ้ย
ว้าย
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
เอาละ
ปิดปิดปิด
ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ย
ปิด
เอา
เฮ้ย
มาเข้ามา ไอ้เหี้ยโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ
อะไร
โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ
นาทีนี้เสือกทำได้ไอ้ตรงเนี้ย 91 191
191เออมา อย่าตัวตำรวจ <laughs> แล้วพวกในบ้านเฮียจินเร็วๆนะ โอ้ยเหี้ย
จะดับอะไรบ่อยวะ
ฉันมีที่ตั้งของคุณแล้วโอเคตำรวจกำลังมาเขากลับมาแล้ว
เน็กจะออกไปเน็กจะออกไปนะครับ
เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
รอตำรวจมาถึงเอาชีวิตรอดจนกว่าตำรวจจะมาถึง
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery.
กูมองไม่เห็นอะไรแล้วกูมองไม่เห็นอะไรแล้วเอาตาย